วาคมปี 2567 นะครับราวๆ1ปี ซึ่งคุณบูมเนี่ยได้ออกมาเมื่อสิ้นปีที่แล้วนะครับ เมื่อสิ้นปีที่แล้วคุณบูมได้ประกันตัวเพื่อสู้คดีระหว่างที่ กำลังพิจารณาอยู่นะครับ แต่นะครับในเดือนมิถุนายน เมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับ วันที่ 19 เนี่ยเมื่อวันที่ 19 68 คุณบูมถูกศาลอุทธรณ์นะครับพิพากษายืนโทษนะครับ ยืนโทษตามศาลชั้นต้นทำให้คุณบูมเนี่ยต้อง ติดคุกกลับเข้าไปในเรือนจำนะครับ ศาลฎีกาเนี่ยปฏิเสธสิทธิการประกันตัวเพื่อสู้คดีของคุณบูมนะครับ จนถึงวันนี้นะครับคุณบูมเนี่ยถูกขังอยู่ในเรือนจำนะครับ มาเป็นระยะเวลาประมาณ 27 วัน หรือราวๆ 1 เดือนแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับภรรยาของคุณบูมเนี่ยป่วยด้วยโรคมะเร็งนะครับ ซึ่ง มะเร็งเนี่ยตอนนี้ลุกลามไปจนถึงระยะที่4นะครับ ซึ่งลามไปถึงที่ตับและต่อมน้ำเหลืองนะครับ ต้อง ไปรักษาที่โรงพยาบาลเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ โดยปกติเนี่ยคนที่จะดูแลลูกสาวนะครับ รวมถึงพ่อแม่เนี่ยก็คือคุณบูมกับภรรยา2คนนะครับ เขาทั้งสองคนเนี่ยต้องช่วยกันดูแลลูกแล้วก็ช่วยกันทำหากินนะครับ แต่ว่าเมื่อภรรยาของเขาป่วยเนี่ยคุณบูมก็เลยต้องเป็นคนที่ หารายได้หลักเลี้ยงครอบครัวนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทำ อาชีพก็คือ ขายเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ แต่ว่า เมื่อขายไม่ดีเท่าเดิมเนี่ยคุณบูมก็เลยต้องทำงานประจำเป็นพนักงานขายเหล็กควบคู่กันไปด้วยนะครับ การที่คุณบูมถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะครับ กระทบต่อทั้ง ภรรยานะครับ กระทบต่อทั้งลูก แล้วก็กระทบต่อการดูแลพ่อแม่ที่สูงอายุแล้วนะครับ สำหรับคุณบูมจิรวัฒน์เนี่ยนิรโทษกรรมจึงเป็นสิ่งที่เขารอคอยเพื่อที่จะให้เขาได้กลับไปอยู่ ครอบครัวอย่างมีความสุข ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มุสนะคะ จาก iLaw ค่ะ วันนี้มุสจะมาเล่าเรื่องของแม็กกี้นะคะ แม็กกี้เนี่ยในการสื่อสารเนี่ยเราจะไม่มีภาพที่เป็นภาพจริงๆของเขานะคะ แต่อยากให้ทุกคนนึกภาพว่าเป็น เด็กสาวคนหนึ่งที่อายุยังน้อยนะคะ แล้วก็มีแววตาสดใสมากๆ คนหนึ่งที่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำค่ะ
ฉันสมัครเน็ตเพิ่มอีก
แม็กกี้เนี่ยเป็น LGBTQ นะคะอายุ
57 ยิบย่อยเลย
28 ตอนนี้เธอถูกคุมขังจากคดีมาตรา
ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่ได้
12 อยู่ที่เรือนจำคลองเปรม แต่ตอนนี้เธออยู่ในเรือนจำมาแล้ว 633 วัน หรือเกือบเกือบปีแล้วนะคะ
น่าจะได้แล้วเนี่ย
แม็กกี้ถูกกล่าวหาจากการที่ทวีตข้อความบน Twitter รวม
ไม่ได้อีกกับคุณเนี่ยได้ไหม
18 ข้อความนะคะ ระหว่างปี 2565 ถึง 2566 ซึ่งศาลตัดสินลงมาแล้วจำคุกรวม
เนี่ยได้เหรอ
50 ปี แต่แม็กกี้รับสารภาพศาลจึงลดโทษให้เหลือ
มันไม่ใสไง
25 ปี ในบรรดาจำเลยคดีมาตรา 12 แม็กกี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีโทษจำคุกเป็นอันดับ
เครียดมากเลยเนี่ย
8 ในประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือ 50 ปีแล้วลดเหลือ 25 ปี คดีเนี่ยเริ่มจากในเดือนตุลาคมปี 2566 แม็กกี้เนี่ยถูกจับกุมโดยตำรวจสันติบาล ตอนนั้นเนี่ยตำรวจได้ยึดโทรศัพท์มือถือของแม็กกี้ไปทำให้เธอไม่ได้สามารถติดต่อใครได้เลย และหลังจากนั้นเนี่ยถูกนำตัวไปที่สน.ทองหล่อ เธอถูกสอบปากคำโดยที่ไม่มีทนายความอยู่ด้วย
พอได้เหรอ
เธอเล่าว่าตำรวจได้เอาข้อกล่าวหามาให้ดู และเธอก็ได้เซ็นรับรองไป เพราะว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกหวาดกลัว ก็เลยเซ็นรับรองไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกคุมขังไว้ที่สน.ทองหล่อเนี่ยเป็นเวลา2 คืน ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะนำตัวไปขอฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะ ต่อมาศาลได้อนุญาตฝากขังและไม่ให้ประกันตัวทำให้แม็กกี้ถูกคุมขังในเรือนจำนับตั้งแต่วันนั้น นะคะก็คือ วันนี้แม็กกี้ยังคงอยู่กับเราต้องขัง LGBTQ เธอยังคงหาความสุขเล็กๆน้อยๆจากการคุยกับเพื่อนผู้ต้องขัง การทำส้มตำกิน
ไม่
และการรอคอยที่จะได้ดูทีวีดูรายการที่เธอชอบ เธอยังคงอดทนรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งกับร่างกายและจิตใจ ทั้งการใช้ฮอร์โมนและการต่อสู้กับผลข้างเคียงของยาจิตเวชที่ทำให้รูปแบบการนอนของเธอเปลี่ยนไป
ไม่ต้องเปิด
โอเคครับผมก็จริงๆเนี่ยก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ2เรื่องราวของเรานะครับผมก็คือมีคนแรกนะครับก็คือคุณบูมจิรวัฒน์นะครับที่เป็นผู้ต้องขังตอนนี้เนี่ยก็เป็นผู้ต้องขังในคดีความทางการเมืองมาตรา 112 นะครับแล้วคนที่2เนี่ยก็คือคุณแม็กกี้นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ยังมีอีกหลายเรื่องราวนะครับที่อยากจะชวนทุกคนฟังแต่ว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับผมก็เชิญชวนมาร่วมกิจกรรมของพวกเราตรงนี้ได้นะครับที่บริเวณลานหน้าหอศิลป์นะครับกับกิจกรรมจุดความหวังนิรโทษกรรมนะครับเนื่องจากพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีการพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมนะครับในที่รัฐสภานะครับก็เป็นโค้งที่สำคัญนะครับของเรื่องของคดีความทางการเมืองหลังจากที่ว่ากว่า2ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเกิดคดีความทางการเมืองและความขัดแย้งมามากมายนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราขอเชิญฟังเรื่องราวของผู้ต้องขังคนถัดไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ จุ๊บจิ๊บนะคะแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะ วันนี้เพื่อนเราอีกหนึ่งคนต้อง ย้ายสถานที่อยู่ไปอยู่ในเรือนจำเราจำได้ว่าปีใหม่ที่แล้วเรายังกินข้าวด้วยกันอยู่เลย แต่ว่าวันนี้อยากมาแชร์เรื่องราวของแอมให้กับทุกคนได้ฟังค่ะ แอมนะคะนวัฒน์เรืองวัฒนาค่ะ เป็นนักกิจกรรม LGBT และเป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ แอมอยู่ในเรือนจำมาแล้ว 220 วัน หลังจากศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ซึ่งลงโทษให้จำคุกแอม 3 ปี 2 เดือน จากคดีมาตรา 12 แต่ว่าลดโทษให้เหลือ 1 ปี 7 เดือน เนื่องจากแอมตัดสินใจรับสารภาพ คดีนี้มีที่มาจากการปราศัยนับ1ถึงล้าน คืนอำนาจให้ประชาชน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2564 แอมถูกดำเนินคดีรวมมากกว่า 20 คดีค่ะ ซึ่งปัจจุบันสิ้นสุดไปแล้ว 8 คดี รวมทั้งคดีที่เขาถูกคุมขังอยู่ ซึ่งแอมตัดสินใจจะไม่ฎีกา ตอนนี้มีคดีมาตรา 112 ที่แอมยังคงต่อสู้อีก 5 ในปัจจุบันนะคะ แอมใช้ชีวิตในเรือนจำโดยมีข้อจำกัดมากมาย แอมเล่าว่าที่เรือนจำยังคงแปะป้ายเบี่ยงเบนทางเพศใส่ผู้ต้องขัง LGBT และมีกฎควบคุมเครื่องสำอางที่เข้มงวดแตกต่างไปจากในแต่ละเรือนจำค่ะ ซึ่งส่งผลต่อชีวิตของคนที่ถูกคุมขัง LGBT เป็นอย่างมาก แอมยังคงมีความรักที่สวยงามกับแฟนของเขา และยังส่งเสียงของความรักออกไปได้ไกลผ่านจดหมายโดมี่เมล แต่น่าเสียดายที่โดมี่เมลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่แอมอยู่ถูกคุมขังไม่ได้ให้ใช้บริการต่อไปค่ะ การได้อยู่กับโอทำให้แอมสบายใจ แล้วทำให้แอมกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ขอบคุณนะครับที่รัก และยอมรับในตัวตนของแอมที่แอมเป็นได้จริงๆ โอคือความสุขที่แอมตามหานะครับ ถ้าไม่มีโอ แอมคิดว่าคงไม่มีพลังความกล้ามากพอที่จะออกมาต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่เผชิญหน้าอยู่ได้ แอมรับรู้ว่าการที่ได้ออกไปช่วยเหลือหรือเคลื่อนไหวอะไร กำลังใจสำคัญมาก ตอนนี้เขามีเป้าหมายแล้วนะ เขาอยากอยู่กับโอในสังคมที่เป็นธรรม และเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ไม่รู้นะว่าโอจะเห็นด้วยกับเขาไหม แต่เขาอยากสร้างมันขึ้นมากับโอนะ ขอบคุณโอมากๆนะ ที่เกิดมาให้เขารัก และขอบคุณมากๆนะ ที่ทำให้ความรักของเขากลับมา แอมเขียนจดหมายถึงคนรักของเขาค่ะ ขอให้สักวันหนึ่งแอมได้กลับมาเจอกับพวกเราอีกครั้ง ในแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะ
รู้ไหมเนี่ยมานั่งหน้ากล้อง เอาลูก
สวัสดีครับ ไมโมกนะครับจากตำไลก็จะมาเล่าเรื่องของบุ๊กให้ทุกคนได้ฟังนะครับบุ๊กธนายุทธณอยุธยานะครับ เป็นเด็กหนุ่มแรปเปอร์ผู้ใช้ชีวิตและเติบโตในสลัมคลองเตย บุ๊กเล่าเรื่องราวต่างๆ ด้วยเสียงเพลงในนามของ Eleven Finger นะครับ โดยเรื่องราวของเขาเนี่ยถูกเล่าเป็นภาพยนตร์สารคดีเรื่อง School Town King ซึ่งเคยฉายใน Netflix อยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง หลายๆคนในที่นี้ก็อาจจะเคยดูนะครับ ช่วงเดือนกันยายน 2566 ครับ บุ๊กถูกศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุก 2 ปี 6 เดือนครับ จากข้อหาครอบครองวัตถุระเบิด ได้แก่พลุควัน ประทัดลูกบอล ไข่ก้อง แล้วก็ระเบิดควันนะครับ แต่บุ๊กเนี่ยมองว่าโทษดังกล่าวเนี่ยแรงเกินไปมาก แล้วก็วัตถุที่เขายอมรับว่าเขาครอบครองจริงๆเนี่ยมีแค่ประทัดแล้วก็ควันสีนะครับ ซึ่งส่งผลแค่ทางเสียงแค่นั้น ซึ่งวันนี้นะครับบุ๊กก็อยู่ในเรือนจำมา 662 วัน หรือว่าประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ระหว่างที่อยู่ในเรือนจำนะครับบุ๊กเคยเขียนเพลงแรปขึ้นมาเพลงหนึ่งครับจากการนั่งพูดคุยกับผู้ต้องขังคนอื่นนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะขออ่านเพลงนี้นะเพื่อส่งสารของบุ๊กให้ดังออกไปนะครับ ให้กับคนที่อยู่ข้างนอกนะครับ ฝันว่ากลับบ้านแต่ตื่นขึ้นมายังคงอยู่ที่เดิม ในห้องกว้างๆที่นอนข้างๆไม่มีเธอ ตื่นจากฝันร้ายและความจริงมาซ้ำเติม มันก็คงไม่ง่ายที่จะหนีไปจากเพลิง ฝันว่ากลับบ้านแต่ตื่นขึ้นมาอยู่ที่เดิม ฝันว่ากอดย่ากอดพ่อได้กอดเธอ ได้พบเจอเพื่อนที่เคยเล่นตอนปิดเทอม ฝันถึงวันเวลาภาพเล่าที่ผ่านเดิน ฝันว่ากลับบ้านแต่ตื่นขึ้นมาอยู่ที่เดิม อดีตดังผ้าขาวตอนนี้สีเปื้อนเกิน ฝันถึงมิตรสหายตอนนี้สลาย ไม่เคยมาหากันบ้างเลย โลกที่อินเทอร์เน็ตพาทุกสิ่งให้อยู่ใกล้ แต่ยังห่างไกลกับความจริงที่รู้สึก พอโตเริ่มโกหกบอกครอบครัวว่าอยู่ได้ แต่ก็ยังแอบร้องไห้คิดถึงบ้านในตอนดึก ยังคงจำทุกอ้อมกอดปรับผ้านุ่มมีกลิ่นหอม กับข้าวทุกๆจานคำบ่นและคำสอนค่ำคืนที่ยาวนานความฝันตามหลอกหลอน เช้าตื่นมามีคราบน้ำตาอยู่อาบหมอน กลางคืนละเมอฝันว่านั่งอยู่ที่ชายหาด วันนี้กับเมื่อวานก็เหมือนจะไม่ต่าง มีเพียงสายลมผ่านลูกกรงและหน้าต่าง ร้องเพลงกับตัวเองยามนิทรายังสว่าง แสงยามรุ่งสางคอยย้ำเตือนถึงอดีต ว่าสิ่งที่เสียไปคงย้อนมาไม่ได้อีก มีเพียงแค่ตัวเองในค่ำคืนที่มืดสนิท หล่นหายระหว่างทางประกอบขึ้นมาไม่ได้อีก หล่นร่วงดังใบไม้ที่ผลัดไปตามฤดูกาล หิ่งห้อยแสงไม่เรืองรองเมื่อต้องโดดเดี่ยวตามลำพัง กลางเมืองสว่างไสวแต่ก็เหน็บหนาวทุกหนทาง ฉันเชื่อท้องฟ้าต้องปรากฏรุ้งแค่ตอนนี้มีฝันบ้าง อยากเดินทางไกลไปให้สุดเส้นของฟ้า ตอนนี้ยังทำไม่ได้ตื่นมานั่งรอวันเวลา หมดไปแล้วอีกวันแค่เพียงข้ามวันที่ผ่านมา ฉันรู้สึกล้มเหลวและเป็นคนที่ผิดพลาด แม้สารภาพบาปไม่อาจอภัยได้
ดังนั้นฉันจะเลิกใช้เครื่องนี้เลย
แม้ หนอนชอนชัยลึกลงไปไกลถึงราก อาจไม่มีโอกาสสำหรับคนอย่างฉันอีก มีเพียงแค่อดทนทำให้ทุกสิ่งชัดเจนขึ้น ฉันยืนหยัดเพื่อเธอตรงนี้ เธอจะเห็นฉันเมื่อหันมา แม้ต้องทนกับความคิดถึงเป็นดั่งพายุและเกลียวคลื่น วันนั้นเราจะได้พบกันใหม่ ขอเพียงแค่เธอจงหลับตา ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมจะมาเล่าเรื่องของผู้ต้องขังอีกท่านหนึ่งนะครับ คือคุณมานีนะฮะ เชื่อว่าถ้าวันนี้ไม่ได้อยู่ในคุกนะครับ เธอก็น่าจะมานั่งปัก โทรศัพท์อยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายไลฟ์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การเมืองเล่าเรื่องให้กับคนที่ดูไลฟ์ทางบ้านฟังนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของคุณ เงินตราคำแสนนะครับ หรือว่าที่คนในวงการเราจะรู้จักกันในชื่อของคุณมานีนะครับ คุณมานีนะครับเป็นชาวยโสธรนะครับ ตอนนี้เธออายุ 14 ความตื่นตัวทางการเมืองครั้งนั้นก็ทำให้เธอติดตามการเมือง